สบายดีพี่น้อง กับสบายดีป้าลุงเบิดทุกหม่องทุกบอน เอฟ ซี ที่น่าหักทุกคนเด้อ บ่ว่าสิเป็นนอกประเทศหรือไม่ประเทศก็กราบสบายดีเด้อป้าลุง พี่น้อง วันนี้มาพบกับช่องเจ๊เกาเหลาพี่น้อง วันนี้มาลกก้าพี่น้อง มาลกก้า ซอย หลานสาวนางใบหม่อนใบเงิน หน้าตัวเองบ่ทันได้ดำดอกพี่น้อง เลยมาลกซอยเพิ่น มากับลูกสาวขิงคำ
สบายดีป่าลุง
นางใบหม่อน ผู้หมวกกับบ่ใส่เสื้อแขนยาวกับบ่ใส่เนาะ นางขิงคำมาลกก้า
สบายดีป่าลุง
ซอย
เออมอนบอกนะแม่ลูก
ซอยเอื้อใบหม่อน
ป่าลุงมาลูกกาซอยกินคำเด้อ
มาลกก้าซอยขิงคำซอยเอื้อใบหม่อนเด้อป้าลุง
ให้ได้ดินอย่างเงี้ยของเรา
ป้าลุงมาลกก้าน้ำขิงคำเด้อป้าลุง ขิงคำสิได้จักหมัดเด้ซอยเอื้อใบหม่อนมื้อนี้
จะมาเที่ยวแหละมั้ง อื่นก็ได้ดำบ่
หมอนเมื่อโกงเขาไปโลกะเนี่ย
ฮัลโหลเจ้าเข่า เอ้ยบายเจ้าเข่าเอ้ยบาย
โอ้ช่วย
เออมอน ขิงคำคนเก่ง
โอ้กินครับกับโลกา
เนี่ยพี่น้อง ลกมอนบ่มอน
อืมม่วน มีหนังแห่งม่วน
มือหนึ่ง ลากกะโลกผ้าบัดบัดเท้าดำกะให้เออมอนกะเอาใบไปซอย
เออ
ผ้าโลกผ้าเจ้าบอกป้าลูกมา มารำหน้าซอยขิงคำเด้อ ขิงคำสิฝากข้าวใหม่ไปให้กิน
ป่าลุงมาดำนาให้กินคำเด้อ ให้กินคำลุกแล้ว ปั่นเขาแล้วกินข้าวจะเอาเขาไป ไปให้ป้าลุงกินนะ
น่าขิงคำวะกินข้าวเมา ปลาแรกขิงคำสิเห็ดข้าวเมาไปฝากป้าลุง
ป้าลุงแย่มเขามากินข้าวเจียให้เขามาเอาไปให้ป้าลุงกิน
ฝากมาให้ป้าลุงสิ
ไปให้ป้าลุง
อ่าผ้าลูกลูกล่ะ ผูไอ้นน กางามงามป้าลุง
กองเขาเปิดเบิด
ยาวคักงามคัก
กองเขามันตุก
อมอนสิเลี้ยงยังมื้อนี้
เรื่องหมูกระทะแล้วเหมือน
อมอนสิเลี้ยง
หมูกระทะ
โอ้กินหมูกระทะผู้โลกาได้จักหมัดเนาะ <laughs>
กินหมูกระทะอะไรกันน้ำอะไรกันน้ำอัดลม
ว้าให้กินน้ำอารมณ์ติ
กุ้งแห่งกันร้ายกิน
พุงแห่งลาย
ว้าย คนมา
มีเงินเลี้ยงกัน นี่ อยู่ว่า กินคำละเลีย
เมื่อวานไอ้หมอนไปโลการับจ้าง
เออ
แต่ไอ้หมอนก็มาซื้อหมี่กับไข่ตุนไว้เบิดแล้ว
โอ้ไปหลักกินนี่แหละ
เวลากินหมี่ไอ้หมอนบ่
หากิน
<laughs>
เขาเอามากิน
เอาผ้าลกกันเร็วเขาจะให้ไอ้หมอนเรียก
ถ้าสิหากินน้ำไอ้หมอนนี่
หากินไอ้หมอนบ่
เออ
ทั้งขายทั้งได้กิน
นี่ยังได้หามา วานกับอีลอยลูกกาไม่ลูก
ไปกินข้าว
กินข้าวพี่น้อง
เขาก็เป็นเขียนเด้อ
เมนูเฮามื้อนี่ แจ่วปลาแดก แล้วก็ปิ้งเขียดแม่ไข่ปลาลุงกินอยู่เทียงนา ให้ไปเยี่ยงปะเยี่ยงเองบ่
ยังเองไปลูกสาวหลา
ยิงแก่งสู้ชีวิตพี่น้องไม่มีสามีหรอกเฮ็ดเองทุกอย่าง เลี้ยงลูกคนเดียว แม่ของเอ้ยนุ่นที่เอาสูตรมาฝากทิ้งคำมันเลยปลาลุง
ข้างบ้านน่ะมันมีพันดำบ่
อันนี้สิเป็นแม่ใหญ่พี่น้อง แม่ของอัน แม่ใหญ่คือแม่ของแม่แม่ของเฮานี่แหละ
สบายดีพี่น้องลูกกา
ลูกกะ เพิ่นลงมาลูกกะซอยลูกซอยหลาน เป็นว่าอย่างไรเนาะเป็นยายเนาะ เป็นยายของเฮา <laughs> ห้องแต่ไม่เท้าห้องเลยว่า <laughs> เป็นยายมันก็ยังแข็งแห้งอยู่
โอ้ยปวดขาด้วยเลย คือมัดนะลูกมัด
หลายคนเลยจักคนโลกะสิได้จักร้อยเนาะมื้อนี้ บ่มันแบบว่ามันผู้ที่โปรดเนาะ
มันบอกพ้นน้ำมาว่านี่เด้
น่ะหากมันยาวไปได้หั่นน่ะ เนาะ อ่ะ
กินพุย
เดหะมันกำลังเริ่มยาวเลยพี่น้อง คือบอกเอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่นะเขาเอา
การเอ้ยการกับมาลกซอย
ต้องบอกเอา มาปลูกต๊ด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 เขาเดียว
สองแม่ลูกนะ รุ่นรุ่นสิได้จักหมัดเนาะ พี่เจนบ่ได้ยิน ช่วงนี้พี่น้องผู้ได้กากำลังลกกาดำนา ส่วนบักคงนะเพิ่นจิไปซอยบ้านโน้นสูงพี่น้อง ส่วนเฮานะสิมาซอยนางใบหม่อนใบเงิน ซอยบ่แม่นหยังได้ บัดยามเฮาดำเพิ่นสิได้ซอยเฮา การการ คิงคำเป็นอะไรสู้ๆบอกคิงคำ คิงคำหนนามาหาปลาลุงเนี่ยลูก เมื่อยอยู่บ่ อืมทางนี้พลอยเนาะไป คิงคำกับเก่งพี่น้อง นางหวาน
สบายดีป่าลุง
นางหวานคนขยัน โอ้สุดคิงคำลงดำนา ลกกะ เป้าแตกประจัก
บายบาย ด่าหนึ่งชุดชุด เอาเพิ่งจะบอกเสีย
เบิ่ง
เขาเป็น
เขาจนหูเพิ่นว่า
เขาจบมึงแหละ
<laughs> ยายจกว่า ขาดเป้าคิงคำ มาคิงคำกับมาขู่กันการการไล่การออก
สบายดีป่าลุง
โบนะ
บอกบอกบอกการดูการสบายดีปะลุงดูการ
ค่ะสบายดีป่าลุงลูกสบายดีป่าลุง
เออเออ
มาพี่น้องมาเพิ่น แพงกันขนาด
โอ้ยคิง เซเซ
การออกไปไหมการ การออกไป
มานี่มานี่
ผู้เพิ่นออก <laughs> ดึงออกไปบาย
มาหน่อยไป
ลกลกลูกไว้ไว้เจ้าเขา เจ้าเขาคิงข้ามเจ้าเขา
ไปไปออกมาออกมา
เจ้าเขา
โลกหักเนาะวัน
ม่วนบ่
หยาบ
มัดละพันกีบนะ
แล้วก็ปัญญาหลายหลาย
โอ้ยตัวนี้เห็นบ่ได้
ไม่ใช่คิงของผม
กล้าเขามาเบิ่งแล้วเลย
ลกเอื้อยลกเอื้อย
เบิ้ง
เจ้าเขาเอื้อย มือนี้ลกกาเบิดมือบ่มือได้สีดำมืออื่นบ่ มืออื่น ยิงคำสีดำหน้าเป็นอยู่บ่ สะออนกะเด้ป่าลุง
อืมเต็มหนาเลย
เอ้าหน้าทงนะเขาจะมาดำของบ่ได
พี่เอ้ยดำตั้งแต่เมื่อวาน
เออ จะจ้างดำบ่
แต่แล้ว
เขาจะคือแล้วไว้แท้น่ะ
เรื่องอะไร
อันนี้น่ะเลี้ยวกะ คือลงได้หลายแต่
เขาเจ้ามาอีกเงินกะ
เออ โหพี่น้อง
โอ้ยสบาย
หน้าติดกัน
นู่นยังแม่
บรรยากาศพี่น้องมึงเดือดทงไห้ทงหน้ายามมื้อเช้า
จะหมุนเบิด
อีกสองแม่ลูก มาลกกาดำนะรับจ้างบ่
แม่น
มาละจักบาทนี่เฮ้ยเขาจะจ้างมาจักบาทฮะ
วันละสองบาท
มาละสองบาท อุ้ยลูกสาวก็เก่งอะดี
ข้าวกันมาลกพอได้ค่าขนมเพิ่นว่า
ไม่ได้ค่าขนม
สบายดี
ลูกสาวหลานสาวมาลกกา กับแม่เพิ่น สิเอาจักหมัดบ่นี่เจนี่
ยังบ่จักคือกัน ยังบ่ทันได้พ่อหมัดมื้อนี้
<laughs> ลกม่วนอยู่เฮ้ย
เออ นี่แหละแล้วคือละเศษมันขาด
โหเป็นมุมนะ ลกเส้นละเส้นเหมาะ
คือละเศษน้ำเศษ
เบิ่งไปตาสิลกง่ายเนาะเฮ้ย พอดีมันโปวดเนาะ
พอดีโปรดเนี่ย
นะพอดีเจ้าคือสิแบบ
ฮะ
ป้ากะเขาเจ้างามอะไรเนาะ
กะให้เจ้างาม
กะเพิ่นยาบัดนี้ละเฮ้ย
ยังยังบ่ซ้ำอีกแล้ว
ยังบ่ซ้ำนี่บ่ มึงเนี่ยพี่น้อง กะกะเฮาน่ายังบ่ยาว ยัง คือสิแบบหมู่อยากแล้วเบิดพอแหละ
พอดีคือกันทะเล อย่างเอามันจะได้หลายคน
พอยัง ตกน้ำล้างหมูเด้ หน้าดินทรายเนาะมันลกม่วนติพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย กะเพิ่นงามคัก สำหรับคลิปนี้คิงคำสิไปเลยเด้อป้าลุง
อย่าลืมหากดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ก็แล้วกินคำในเด้อผิดพลาดคลิปได้ก็ขอโทษขออภัย ไปแล้วป้าลุงสบายดีป้าลุ
ขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแฮง
ง ลำด้วยลำด้วย
สาธุไปละป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สำหรับคลิปนี้ฮักกสิลาเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เกาเหลาเนี่ยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องลกกาก่อนพี่น้อง สบายดีป้าลุง